สวัสดีแบบไทยๆกับน้องๆหลายๆคนนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ เป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับความน่ารักสดใสกันนั่นเองเกี่ยวกับบาร์บี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเคลลี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมีสินค้าด้วยกัน สาม ตัวด้วยกันนะครับ วันนี้อ่ะโอเคเริ่มต้นจากอย่างแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือชิงช้านั่นเองนะครับ นี่เป็นชิงช้านะครับ ราคาอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในหนึ่งเซตก็จะประกอบไปด้วยชิงช้าสามารถไกวได้จริง เดี๋ยวจะมีวิดีโอแยกรีวิวแต่ละอย่างแบบชัดเจนแบบละเอียดเลยนะครับอ่าโอเค ดูแบบเดี๋ยวดูแบบทั่วไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นชิงช้าที่สามารถไกวได้จริง แล้วก็ มี บาร์บี้เคลลี่ให้หนึ่งตัวจะเป็นบาร์บี้แบบก๊อปนะครับ สีชมพูนะครับ ตัวนี้เซตละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเค ต่อมาเป็น รถเข็นเด็กนั่นเอง รถเข็นเด็กนะครับ ก็จะมีเคลลี่ให้หนึ่งตัว แล้วก็มีรถเข็นเด็กให้ สามารถเปิดปิดได้นะครับ อันนี้เปิดปิดเปิดปิดได้ แล้วก็ล้อสามารถหมุนได้จริงนะครับ ขนาดเท่ากับ บาร์บี้สามารถเข็นได้จริงนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวแบบละเอียดในวิดีโอต่อไปนะครับ ต่อมาครับ ต่อมาเป็นของ Limited Edition นะครับ นั่นก็คือกระจกโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองนะครับ ในหนึ่งเซตก็จะประกอบไปด้วยเก้าอี้หนึ่งตัว แล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็มีกระจกให้ด้วย ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็มีสินค้ามาใหม่ทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกัน ชิงช้าไกวได้จริง มีเคลลี่แถมให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รถเข็นเด็ก ฝาเปิดปิดได้ ล้อเข็นได้จริง ขนาดเท่าบาร์บี้เข็นได้นะครับ แล้วก็มีเคลลี่ให้หนึ่งตัว สองร้อย บาท สุดท้ายเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง กระจกจริงสามารถส่องได้จริงนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้แถมให้ด้วย ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสินค้ามาใหม่ สาม ชิ้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ น้องทำการ search ชื่อใน Facebook นะครับว่าขายบาร์บี้ ราคาถูกมากนะครับ แล้วก็ทักแชทร้านค้าเรามาได้เลยนะครับรับรองว่าสินค้าราคาถูกถูกใจน้องๆหลายๆคนแน่นอนนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย